มัทฉะแก้วละ สามพันเก้าร้อย ครับ ก็จะมี นี่ครับ มีอะไรอะน้ำแข็งที่รองแก้ว ทิชชู่ หลอดครับ แต่ถ้าฟังแบบว่าผ่านๆมัทฉะแก้วละสามพันเก้าร้อยราคาสูง แบบสูงไปอะสำหรับโดมนะ คนก่อนไหมนะ มันจะเป็นกลิ่นแบบมัทฉะแรงๆ มีถั่วถั่วหอมถั่วถั่วหน่อย ไม่หวาน เขาพูดเป็นสองประเด็นละกันประเด็นแรกคืออย่างถ้าแบบชาวบ้านชาวบ้านแบบแบบโดมแบบอาจจะเพื่อนๆหลายคนเงี้ยที่เรากินแบบของทั่วไปอะ โดมไม่เหมาะอืมเพราะว่ามันเป็นรสชาติที่แบบเหมือน เราสามารถหากินได้ตามคาเฟ่โดมว่ารสชาติแบบมันไม่ได้ต่างกันเลยอะครับสำหรับโดมนะ แต่มองอีกมุมหนึ่งถ้าเป็นคนที่แบบสายมัทฉะจ๋าๆที่แบบฉันต้องกินรสชาตินี้เท่านั้นฉันแยกแยะเลเวลหรือว่า layer ของรสชาติออกได้ และเต็มใจจ่ายราคาเนี่ยโดมว่าอะอาจจะเป็นแบบเฉพาะกลุ่มหรือเปล่าที่เขาจะต้องกินรสชาตินี้เท่านั้นนะเข้าใจไหมเออก็เลยรู้สึกว่าอะอาจจะเป็นของแบบเฉพาะกลุ่มจริงๆถ้าส่วนตัวโดมโดมแบบโดมไม่สามารถแยกแยะออกได้ขนาดนั้นอะคือกินแล้วก็ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะแต่ว่า สามพันเก้าร้อย กับ หนึ่งแก้วอะครับผมมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่อืมนะอืม ไม่รู้แหละ สามพันเก้าร้อยขอทุกหยด